สวัสดีค่ะนักเรียนทุกๆคน เจอกับคุณครูตี้อีกแล้วนะคะในรายวิชาวิทยาการคำนวณ กิจกรรมของเราในวันนี้ เป็นกิจกรรมท้ายหน่วยการเรียนรู้ที่1เดี๋ยวคุณครูจะพานักเรียนมาทำแบบฝึกหัด ท้ายหน่วยการเรียนรู้ที่1นะคะ หน่วยการเรียนรู้ที่1ของเราเป็นเรื่องของการแก้ปัญหาอย่างเป็นขั้นตอน เด็กๆจำได้ไหมคะ เราพอจะสรุปเนื้อหา และสาระสำคัญ ของหน่วยที่1ของเราได้ ว่าการแก้ปัญหาอย่างเป็นขั้นตอน คือการแก้ปัญหาโดยการเขียนบอกเล่า เขียนบอกเล่าเขียนยังไงคะการเขียนบรรยายเพื่อบอกเล่าปัญหาและแนวทางต่างๆ 2. การวาดภาพ เป็นการอธิบายปัญหาและแนวทางการแก้ปัญหาด้วยภาพ 3. การใช้สัญลักษณ์ การใช้สัญลักษณ์ ก็คือการแก้ปัญหาโดยใช้รูปแบบสัญลักษณ์เพื่ออธิบายลำดับขั้นตอนการแก้ปัญหา โดยเครื่องหมายหรือสัญลักษณ์แต่ละชนิดจะมีความหมายแตกต่างกันออกไป และเรื่องสุดท้ายที่เราเพิ่งเรียนจบไปในสัปดาห์ที่แล้วนั่นก็คืออะไรคะ การหารูปแบบของปัญหาอย่างง่าย การหารูปแบบของปัญหาอย่างง่ายก็เป็นการหาความสัมพันธ์ของปัญหาโดยการเปรียบเทียบจัดกลุ่มและเรียงลำดับนั่นเองเพื่อช่วยให้เราแก้ปัญหาได้ง่ายใช่ไหมคะ เราจึงจะสรุปได้ว่าการแก้ปัญหาอย่างเป็นขั้นตอน สามารถทำได้โดยการเขียนบอกเล่าวาดภาพหรือใช้สัญลักษณ์ต่างๆเพื่อนำมาเขียนเป็นผังงานแสดงขั้นตอนในการแก้ปัญหา โดยที่ผู้ที่แก้ปัญหานะคะนักเรียนจะต้องมีสติขณะดำเนินการแก้ปัญหาเพื่อให้ทราบถึงสาเหตุของปัญหาอย่างแน่ชัด และเราจะได้ดำเนินการแก้ปัญหาได้อย่างถูกต้องและเหมาะสม นี่คือสรุปเนื้อหาและสาระสำคัญของหน่วยการเรียนรู้ที่1เรื่องการแก้ปัญหาอย่างเป็นขั้นตอน กิจกรรมของเราในวันนี้เป็นกิจกรรมที่คุณครูตี้บอกไว้แล้วจะพาเด็กๆนักเรียนมาทำแบบฝึกหัดท้ายหน่วยการเรียนรู้ที่1ถ้านักเรียนพร้อมแล้วเตรียมหนังสือแบบฝึกหัดของเราเล่มสีส้มขึ้นมาเลยนะคะ ต่อเนื่องจากแบบฝึกหัดครั้งก่อนนั้น ก็คือ หน้าที่เท่าไหร่คะ หน้าที่ 14 15 เป็นการวิเคราะห์สถานการณ์ที่โจทย์กำหนดมาให้ แล้วให้นักเรียนอธิบายวิธีแก้ปัญหาเบื้องต้นในแต่ละขั้นตอน โดยสถานการณ์ที่โจทย์มีมาให้นักเรียนนี้เป็นยังไงคะ เป็นสถานการณ์นี้คุณครูบอกว่า อ้าว ทำไมวันนี้เด็กชายแมนถึงใส่ชุดพละมาโรงเรียนละจ๊ะ เด็กชายแมนตอบว่ายังไงคะ ผมลืมดูตารางเรียน แสดงว่าสถานการณ์นี้คือสถานการณ์ที่เด็กชายแมนไม่ได้จัดตารางเรียน แล้วใส่ชุดนักเรียนมาผิดวัน ใส่ชุดพละมาในวันที่ไม่มีเรียนพละใช่ไหมคะ นักเรียนจะมีวิธีแก้ปัญหาให้สถานการณ์นี้อย่างไร ถ้าเด็กๆพร้อมแล้ว ไปทำพร้อมกันกับคุณครูตี้เลยค่ะ ฝึกการวิเคราะห์แก้ปัญหาสถานการณ์ต่างๆไปด้วยกันค่ะ พร้อมหรือยังคะ มาเลยค่ะเด็กๆ โจทย์ข้อที่1 ถามว่าปัญหาที่พบจากสถานการณ์นี้คืออะไร คุณครูตี้บอกไปแล้วเมื่อกี้เห็นไหมคะ ปัญหาคืออะไรคะ เด็กชายแมนเป็นยังไงคะ ใส่ชุดพละมาโรงเรียนในวันที่ไม่มีเรียนพละ คือใส่ชุดมาผิดวันใช่ไหมคะนักเรียน นักเรียนเติมลงไปเลยค่ะ ค่อยๆเติมนะคะ ค่อยๆเขียนไปแล้วก็ทำความเข้าใจกับโจทย์ไปด้วย ข้อที่2 โจทย์ถามว่ายังไงต่อคะ เป็นขั้นตอนของการแก้ปัญหาของเรานั่นแหละค่ะ เมื่อเราพบปัญหาแล้ว นักเรียนควรจะมีการพิจารณาและทำความเข้าใจปัญหา เราจะพิจารณาและทำความเข้าใจปัญหาอย่างไรคะ มาทีละขั้นเลยค่ะ เราพิจารณาปัญหานี้แล้วและทำความเข้าใจแล้วคือ เด็กชายแมน ทำไมถึงใส่ชุดพละมาผิด คิดดูสิคะเกิดจากอะไร นั่นก็คือเด็กชายแมนลืมดูตารางเรียน ว่าวันนี้ไม่มีเรียนพละ เพราะอะไรเขาถึงลืมดูตารางเรียนก็เพราะว่าเขาไม่ได้จัดตารางเรียนใช่ไหมคะ ถ้านักเรียนไม่ได้จัดตารางเรียน นักเรียนก็จะไม่ทราบว่าวันพรุ่งนี้เราจะเรียนอะไร ต้องเตรียมวิชาอะไรไปบ้าง ทีนี้เมื่อพิจารณาและทำความเข้าใจปัญหาแล้ว ขั้นต่อไปเป็นขั้นการวางแผนในการแก้ปัญหา เด็กๆจะต้องมาวางแผนว่าเราจะแก้ปัญหานี้ได้อย่างไร เป็นยังไงคะ เด็กๆวางแผนหรือยัง ถ้าวางแผนแล้วตอบเหมือนคุณครูตี้ไหมคะ เพราะฉะนั้นก่อนที่เราจะเข้านอนต้องดูตารางเรียนก่อนใช่ไหมคะเด็กๆ และจัดกระเป๋าพร้อมเตรียมชุดที่เราจะใส่ในวันพรุ่งนี้ นักเรียนจะต้องมีการเตรียมจัดตารางเรียนให้เรียบร้อย เพราะในตอนเช้าตื่นมาแล้ว นักเรียนจะต้องทำกิจวัตรในตอนเช้าของตัวเอง แล้วก็ต้องเดินทางไปโรงเรียน เราจะไม่มีเวลาที่จะมานั่งจัดตารางเรียน หรือถ้าจัดนักเรียนก็อาจจะจัดรีบๆ อาจจะเอาหนังสือเรียนมาไม่ครบ เพราะฉะนั้นเราควรจะจัดก่อนนอนดีที่สุดนะคะ เด็กๆคะ เมื่อเราวางแผนแล้ว สิ่งที่เราจะต้องทำนั่นก็คือเราจะต้องลงมือแก้ปัญหา นั่นก็คือลงมือปฏิบัติตามการวางแผนที่เราวางไว้ ข้อที่4 การลงมือแก้ปัญหาคืออะไรคะ คือจัดกระเป๋าพร้อมเตรียมชุดที่จะใส่ในวันพรุ่งนี้ไว้ก่อนที่จะเข้านอน เห็นไหมคะ เมื่อเราลองลงมือแก้ปัญหาแล้ว เราจะมาตรวจสอบผลว่าถ้าเรามีการจัดกระเป๋าพร้อมเตรียมชุดพร้อมดูตารางเรียนเรียบร้อย ก่อนเข้านอนตื่นเช้ามา ผลของการแก้ปัญหาของเราจะเป็นยังไงคะ ทำให้เป็นยังไงคะ เด็กชายแมน ใส่ชุดนักเรียนมาถูกต้อง ถ้าเขาจัดตารางเรียนเขาจะต้องใส่ชุดนักเรียนมาถูกต้องในวันที่ไม่มีเรียนพละ จะต้องใส่ชุดนักเรียน และใส่ชุดพละมาในวันที่ มีเรียนพละ คือใส่ถูกวันใช่ไหมคะ นักเรียนเติมลงไปเลย เดี๋ยวคุณครูให้เวลาในการเติมนะคะ ถ้าใครเติมไม่ทันสามารถหยุดวิดีโอคุณครูไว้ก่อน แล้วก็เติมลงไปให้เสร็จนะคะ เก่งมากค่ะนักเรียน ถ้านักเรียนเติมเสร็จแล้วไปกิจกรรมฝึกทักษะกิจกรรมที่2กันเลยค่ะ กิจกรรมฝึกทักษะกิจกรรมที่2จะอยู่ในหนังสือแบบฝึกหัดของเราหน้าถัดไปเลยค่ะ นั่นก็คือหน้า 16 และหน้า 17 เป็นกิจกรรมฝึกทักษะ คิดแบบไหนถึงจะเร็ว เป็นการคิดว่าเราจะคิดแบบไหนนะถึงจะคิดได้อย่างรวดเร็ว วิเคราะห์สถานการณ์แล้วเรียงลำดับวิธีการคิดแก้ปัญหา ทีนี้พร้อมแสดงลำดับขั้นตอนในการแก้ปัญหาด้วยนะคะ โจทย์ข้อนี้นักเรียนจะต้องมาแสดงลำดับขั้นตอนในการแก้ปัญหา โจทย์ว่าอย่างไรคะสถานการณ์นี้ในกองเนี่ยคุณครูบอกว่าในกองนี้มีตัวต่ออยู่ทั้งหมด 20 ตัว คุณครูอยากให้นักเรียนหาว่าตัวต่อแต่ละสีมีกี่ตัว นักเรียนอย่าลืมนะคะ กิจกรรมนี้คิดแบบไหนถึงจะเร็ว เป็นการแก้ปัญหาแบบไหนถึงจะรวดเร็ว ทีนี้เด็กๆว่าเราจะหาว่าตัวต่อแต่ละสีมีกี่ตัวด้วยวิธีไหนถึงจะเร็วที่สุดคะ นักเรียนพอจะรู้ไหมคะ วิธีคิดแก้ปัญหาโจทย์ก็เลยให้มา ขั้นตอนที่1เขาบอกว่าเราควรจะนับตัวต่อก่อน แต่เราจะนับตัวไหนก่อนเป็นสีแรก นับตัวต่อตัวไหนเป็นสีที่2ไปค่ะ นักเรียนไปทำกิจกรรมพร้อมกับคุณครูตี้เลยค่ะ มาแล้วค่ะ กิจกรรมของเราขั้นตอนที่1นับตัวต่อสีอะไรดีคะ จากนักเรียนดูที่ภาพเราควรจะนับตัวต่อสีไหนเป็นสีแรกคะนักเรียน ตอบเหมือนคุณครูไหมคะ สีแดงเป็นสีแรก เพราะอะไรคะ โจทย์ถามต่อว่าเพราะอะไรนักเรียนถึงเลือกสีแดง นักเรียนตอบได้ไหมนะ เพราะอะไรที่คุณครูตี้เลือกสีแดงนี้เพราะอะไรคะ เพราะว่าสีแดงมีจำนวนน้อยที่สุด เราจะนับง่ายเห็นไหมคะ นับได้รวดเร็วด้วย เพราะเขามีจำนวนน้อยที่สุด ขั้นตอนที่1ผ่านไปแล้ว ขั้นตอนที่2มาดูสิคะ ขั้นตอนที่2โจทย์บอกว่านักเรียนต้องนับตัวต่อสีอะไรดี เป็นสีที่2เมื่อนักเรียนดูสีแดง เป็นสีแรกเพราะเขาน้อยสุดแล้ว ตัวต่อสีไหนนะ เราจะนับเป็นตัวที่2คุณครูตี้เลือกตัวต่อสีฟ้าค่ะ เด็กๆคะ เพราะอะไรคุณครูถึงเลือกตัวต่อสีฟ้า เพราะอะไรคะ เพราะตัวต่อสีฟ้ามีจำนวนน้อยกว่าตัวต่อสีเขียว นักเรียนจะเห็นได้ว่าตัวต่อจะมีทั้งหมด3สีแดง ฟ้าแล้วก็เขียว เห็นไหมคะ ทีนี้ขั้นตอนที่3เมื่อเรานับสีแดงแล้ว ได้จำนวนที่เรานับแล้ว สีฟ้าเราก็ได้จำนวนที่เรานับแล้ว สุดท้ายแล้ว เหลือตัวต่อสีเขียว เราจะทำยังไงคะ ถึงจะทราบ ขั้นตอนที่3เราจะต้องนำจำนวนตัวต่อสีแดง และสีฟ้าที่นักเรียนนับได้ว่ามีจำนวนเท่าไหร่ นำมาบวกกัน แล้วนำไปลบกับจำนวนตัวต่อทั้งหมด ก็จะได้จำนวนตัวต่อสีเขียว โดยจำนวนตัวต่อทั้งหมดมีเท่าไหร่คะ ที่คุณครูบอก 20 ตัวใช่ไหมคะ เด็กๆนับหรือยังว่าสีแดงได้เท่าไหร่ สีฟ้าได้เท่าไหร่ เมื่อนำสีแดงกับสีฟ้ามาบวกกันแล้ว เอาไปลบกับตัวต่อทั้งหมด จะได้จำนวนของตัวต่อสีเขียว เพราะฉะนั้นนักเรียนสามารถจะมาแสดงลำดับขั้นตอนในหน้า 17 ได้แล้วนะคะ นักเรียนจะเลือกแสดงขั้นตอน การแก้ปัญหาด้วยวิธีใดก็ได้ ไม่ว่าจะเป็นบอกเล่า วาดภาพ หรือ ใช้สัญลักษณ์ ซึ่งกิจกรรมนี้คุณครูตี้ขอแสดงลำดับขั้นตอนการแก้ปัญหาโดยการบอกเล่า เพราะคุณครูตี้คิดว่าการแสดงลำดับขั้นตอนการแก้ปัญหาโดยการบอกเล่าจะทำให้เรา เข้าใจได้ง่ายที่สุดนะคะ เริ่มกันเลยค่ะนักเรียนคะ การแก้ปัญหาโดยการบอกเล่า โดยนักเรียนจะต้องแสดงลำดับขั้นตอนมาเป็นข้อ 1 2 3 4 5 เล่าเหตุการณ์ออกมาเลย ดังนี้นะคะ มาแล้วค่ะ 1 ขั้นตอนที่ 1 นักเรียนยกมาจากวิธีการคิดแก้ปัญหาของเราเลย เอามาแสดงขั้นตอนโดย 1 แยกตัวต่อสีแดงออกจากกองเป็นสีแรก แล้วจากนั้นนับจำนวนตัวต่อสีแดง ว่าได้จำนวนเท่าไหร่ ขั้นตอนที่ 2 แยกตัวต่อสีฟ้าออกจากกองเป็นสีที่ 2 เพราะสีฟ้ามีจำนวนน้อยลำดับที่ 2 ต่อจากสีแดงใช่ไหมคะ แล้วเราก็นับจำนวนตัวต่อสีฟ้าว่าได้จำนวนเท่าไหร่ หลังจากนั้นขั้นตอนที่ 3 ให้นักเรียนนำจำนวนตัวต่อสีแดงที่นับได้มาบวกกับจำนวนตัวต่อสีฟ้า คือเท่าไหร่คะ จำนวนสีแดงนับได้ 3 บวกกับจำนวนตัวต่อสีฟ้า ได้เท่าไหร่คะ 5 เท่ากับ 8 เห็นไหมคะ เท่ากับว่าตอนนี้สีแดงสีฟ้าบวกกันแล้ว นักเรียนได้จำนวน 8 ตัว ทีนี้ขั้นตอนที่ 4 นำจำนวนตัวต่อทั้งหมดที่คุณครูกำหนดมานั่นก็คือเท่าไหร่คะ 20 มาลบกับจำนวนผลบวกของตัวต่อสีแดงและสีฟ้าที่เราได้นั่นก็คือ 8 ก็คือ 20 ลบ 8 เท่ากับ 12 ตัว ดังนั้นตัวต่อสีเขียวจะมีจำนวน 12 ตัว เห็นไหมคะ ถ้านักเรียนสามารถทำวิธีนี้ก็จะทำให้เราหาคำตอบได้เร็ว ว่าแต่ละตัวมี ตัวต่อแต่ละตัวมีจำนวนเท่าไหร่ ไหมคะ ครบ3 4แล้ว ได้จำนวนมาครบแล้ว เป็นยังไงคะ กิจกรรม หน่วยการเรียนรู้ที่1ของเราจบลงไปแล้ว เด็กๆคะ ในสัปดาห์หน้า คุณครูตี้จะทดสอบเด็กๆโดยการทำแบบฝึกหัดท้ายหน่วย เดี๋ยวคุณครูจะมาพานักเรียนทำ แต่นักเรียนจะต้องเป็นคนตอบเองนะคะ กิจกรรมท้ายหน่วยนี้เป็นกิจกรรมทดสอบตัวชี้วัด ในสัปดาห์หน้านักเรียนอย่าลืมเข้าเรียนนะคะ ถ้านักเรียนพร้อมสัปดาห์หน้าเราจะเก็บคะแนนตัวชี้วัดกัน แล้วก็เป็นกิจกรรมท้ายหน่วยที่1ก็จะจบลงในสัปดาห์หน้า แล้วสัปดาห์ถัดไปจะมาขึ้น หน่วยการเรียนรู้ที่ 2 การเขียนโปรแกรม การ แก้ปัญหาการเขียนโปรแกรม เดี๋ยวไปดูกันค่ะว่าเป็นยังไงสำหรับกิจกรรม ในวันนี้คุณครูก็มาพานักเรียนทำแบบฝึกหัดท้ายหน่วย เป็นอันเสร็จสิ้นแล้วนะคะ เจอกันใหม่ชั่วโมงหน้าเด็กๆอย่าลืมเติม เนื้อหากิจกรรมฝึกทักษะไว้ให้ครบนะคะทำให้ครบทุกกิจกรรมที่คุณครูพาทำแล้ววันไหนที่เปิดเรียนนักเรียนสามารถนำแบบฝึกหัดนี้มาได้นะคะมาให้คุณครูตรวจเช็คได้ แล้วเจอกันใหม่ชั่วโมงหน้านะคะ นักเรียนคะ